อันนี้คือสาหร่ายทะเลนะ หัวหน้าเปิ้นเอาไปทอด เปิ้นซื้อแบบตากแห้งมาแล้วก็เอาไปทอด เดี๋ยวสมศรีจะถ่ายหื้อผ่อนะเจ้า สมศรีก็บ่เกยกิ๋นสักเตื้อ หัวหน้าเปิ้นซื้อมา เพื่อเอามาประดับจาน หรือว่าเอามา <laughs> ประดับจานนั่นแหละ เออ อันนี้นี่เจ้า อันนี้ตี้ตากแห้งมาแล้ว แกเอามาแจ่น้ำ ก็บ่ฮู้ว่าแกจะมาเยียะหยัง แกก็เอาแจ่น้ำไว้ เหลือผมก่อนเนาะ เหลือขี้หญ้าก่อน อันนี้นี่ มันใจ้สาหร่ายแบบแก่อะ ใช่ไหม เออ ก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะ แกบอกมันมาจากทะเลอะ สมศรีก็ล้าง ล้างหื้อแกเจ้า นี่ อันนี้ก็ถ่ายหื้อผ่อเนาะ อันนี้แบบตี้ยังบ่ได้ตากแห้งนะเนี่ย มันจะมีแบบตากแห้งแหม แกซื้อมาเป๋นถุงเป๋นถุง อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าแกจะไปเยียะหยัง แกเยียะวันพูกหรือว่าเยียะวันนี้ หื้อสมศรีล้าง สมศรีก็ล้างหื้ออันน่ะ <laughs> กว่ามันเป๋นหินเป๋นทรายนะเจ้า อันนี้แบบทอดแล้วหันก่อ กำเดียวจะหื้อผ่อแบบแห้งเลย ถามว่าลำอะ มันก็เนาะ มันก็อย่างกับใบมะกรูดทอด อะหยังทอดนี่แหละ เออ ประมาณนี้แหละเจ้า แต่ใบมะกรูดมันจะหอมจะก่อ อันนี้มันหอม นี่เจ้า มันเหลือขี้หญ้าก่อนน่ะ เออ แกก็ซื้อแบบตากแห้งมา แกก็เอาไปทอดตะกี้ <laughs> เหมือนขี้หญ้าก่อน อันนี้เนี่ยตี้ตากแห้งแล้ว แกก็เอาไปทอดนั่นแหละตะกี้ อันนี้ยังบ่ได้ทอดนะ อันนี้ถ่ายหื้อผ่อได้นะเจ้า เมนูวันนี้ แซลมอนสลัด สลัดแซลมอน เออ <laughs> นี่เจ้า แซลมอนรมควันนะคะ หัวหน้าไปซื้อแซลมอนรมควันมา บอกหื้อสมศรีทำสลัด มีคนถามว่า ตะวาสมศรีอบหอมแขกอะ หอมแดงจะก่อ ว่าสมศรีจะเอาไปทำอะไร สมศรีจะเอามาจัดจานเนี่ยเจ้า วันนี้ก็คือมีอันนี้ตี้ทอดนี่ สาหร่ายทอด แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็มีแซลมอน เห็นไหม แล้วก็มีราดิช แล้วก็มีหอมแขก หอมแขกตี้สมศรีอบตะวานะเจ้า แล้วก็มีสลัด สมศรีก็จะทำสลัด เห็นไหม อันนี้ก็ใส่ลงไปในนี้เลยเจ้า ทุกอย่าง สลัดแซลมอน อันนี้เนี่ยเมนูสมศรีวันนี้นะ เมนูตี้สมศรีต้องทำวันนี้นะคะ สมศรีก็จัดทำไปเลย 100 จานเจ้า แผนกสมศรี <laughs> หัวหน้าจะเป๋นคนคิดเมนูเนาะ สมศรีก็จะเป๋นคนทำเจ้า บางทีก็จ้วยกั๋นคิด มันคิดบ่ออกแล้วมันเยอะ แต่ละอาทิตย์ละอาทิตย์มันต้องเปลี่ยนเมนูตลอดเนาะ มันหลายอย่าง อันนี้สมศรีก็ต้องจดไว้เจ้า อันนี้พาสต้าเห็ด อันนี้มันเป๋นอาหารมังสวิรัตินะเจ้า พาสต้าเห็ด ไม่ได้ใส่เนื้ออะไร อันนี้คือหมูรมควันสไลด์กับข้าวเปียก ฝรั่งตี้นี่เปิ้นฮ้องอะหยังบ่ฮู้ แต่สำหรับสมศรีก็ สมศรีก็จะฮ้องข้าวเปียกเลยนั่นแหละ หมูรมควัน อาหารก็จะมีสามอย่างตลอดเนาะ แล้วก็จะมีสลัดอยู่ตังนอกปู้นนะเจ้า นั่นนี่บ่ได้ถ่ายสลัดหื้อผ่อ นี่แหละจะมีสามอย่างรวมกั๋นนี่ ทุกวันนะคะ พนักงานคนมากิ๋นเนี่ย เปิ้นก็สามารถมาหยิบได้กี่จานก็ได้เจ้า หยิบได้จ๋นอิ่มอะ ถ้าไปซื้อตังนอกมันก็จะได้แค่จานเดียวจ้ะก็ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า วันนี้สมศรีก็จะกิ๋นสลัด ผักมันกรอบอร่อยมาก มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า